สวัสดีครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็เป็นคลิป EP พิเศษนะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์ การย้ายราศีของดาวพระราหูนะครับ ซึ่งก็จะทำการโคจรยกย้ายใหญ่ในวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับ เวลา 02:24 น.นะครับ ท่านก็จะยกย้ายออกจาก ราศีพฤษภนะครับ ก็เข้ามาอยู่ ที่ราศีเมษในรอบ 18 ปีนะครับ ก็คือ 18 ปีเนี่ย พระราหูท่านจะวนกลับเข้าสู่ราศีเมษ1ครั้งนะครับ และการโยกย้ายครั้งนี้ของพระราหูนะครับ ท่านก็จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีที่มีความแตกต่างกันไป อาจจะมีความมากน้อยตามแต่มุมและองศาที่พระราหูนั้นท่านทำมุมส่งกำลังถึงลัคนาจุดเกิดนะครับ ทีนี้พระราหูเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเป็นบาปพระเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นถึง1ใน3ตรีเทพใหญ่ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นดาวฝ่ายร้ายนะครับ แต่ถ้า ใช้ให้เป็นชีวิตก็จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะพระราหูนะครับ ท่านจะโดดเด่นมากในเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะ มีการพลิกแพลงเอาตัวรอดได้เก่ง สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็จะมีเสน่ห์ในการค้าการขายด้วย เพราะว่าก็จะมีกลยุทธ์นะครับ กลเม็ดเคล็ดลับผุดไอเดียแบบแปลกๆแหวกแนวไม่ซ้ำแบบใครแถมล้ำนำยุคนำสมัยด้วย หัวคิดการอ่านเนี่ยก็มักจะวางแผนคาดการล่วงหน้าเสมอนะครับ ก็คือเป็นคนมองการไกลนั่นแหละ นอกจากนั้นก็จะมีงานด้านการออนไลน์นะ หรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็ค่อนข้างจะทำได้ดี งานที่ทำกันเป็นทีมงานต่างประเทศงานนักการแสดงนะครับ งานบนเวทีงานที่ ต้องมีการเสนอตัวนะครับ งานที่ออกสีเทาๆด้วยก็มีนะ หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกสถานบันเทิงเครื่องดื่มของเมาพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็คือการลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละครับ พวกความเชื่อหรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยขาดการไตร่ตรองนะครับ เวลารักก็ค่อนข้างจะรักมาก ชอบก็ค่อนข้างจะชอบมาก หลงก็หลงจนหัวปลักหัวป่ำนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนั้นนำหน้าเหตุผลอยู่เสมอ นะครับ อีกอย่างนะ นิสัยก็อาจจะออกห้าวๆกวนโอ้ยอยู่สักหน่อยนะครับ ชอบทำอะไรที่มันสวนกระแสนะครับสวนทางชาวบ้านหรือว่าผิดแปลกแหวกแนวออกไปเป็นต้นนะครับ แต่ก็เอาเถอะนะครับ ภาพโดยรวมของการย้ายของพระราหูในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่ามีดีมากกว่าเสียกับทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยนะ เพราะว่าท่านย้ายมาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนธาตุไฟ ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปกับทั้ง 12 ลัคนาราศีนั่นแหละครับ ส่วนจะ เป็นไปในทางไหนเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะ สำหรับชาวกันนั้นนะครับ การยกย้ายของพระราหูในครั้งนี้ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลมากหรือว่าส่งผลโดยตรงเลยซะทีเดียว เพราะว่าองศาของพระราหูที่ท่านขยับย้ายไปนั้น ท่านไม่ได้ทำมุมโดยตรงถึงลัคนาจุดเกิดซะทีเดียวนะครับ ดังนั้น เหตุการณ์ต่างๆที่มันพึงจะมีเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือว่าร้ายนะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องของคนอื่นคนใกล้ตัว นะครับ ที่จะนำพาเข้ามาสู่ตัวคุณซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ พระราหูของชาวกันนั้น ท่านมาจากเรือนอรินะครับ ซึ่งก็แปลว่าอุปสรรคปัญหา หรือไม่ก็การ แข่งแย่งแข่งขันกันนะครับ ในช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพระราหู ท่านยังคงอยู่ในเรือนสุภานะครับ ซึ่งก็แปลว่า ชื่อเสียงนะครับ ความสำเร็จหน้าที่การงาน ความเป็นอยู่การเดินทางไกลรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เมื่ออริเข้าไปอยู่ในสุภานะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะชีวิตที่ผ่านมานะ ชีวิตมันมีความติดติดขัดขัดนะครับ มีปัญหาอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของงานนี่แหละ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายนะครับให้ได้รับความเสียหาย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ไม่ค่อยที่จะสนับสนุนดีมากนักสักเท่าไหร่ โกงค่าแรงทำงานหนักแต่ก็จ่ายเงินน้อย หลายคนก็ออกมาทำธุรกิจของตัวเอง หรือว่าค้าขายเป็นเจ้านายของตัวเอง มันก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก มันมีปัญหารอบด้านนะครับ วางแผนอะไรไปพอทำจริงๆ มันก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางอยู่ตลอด ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิดหวังเอาไว้ ปวดหัวสุดๆเลยก็คือเรื่องของการเงินนี่แหละครับ หาได้เท่าไหร่มันก็ไม่พอรายจ่าย นอกจากรายจ่ายของตัวเองเยอะพออยู่แล้ว หลายๆคนเนี่ยยังต้องได้ไปช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าคนในบ้านด้วยนะครับ หรือมันก็ มีรายจ่ายที่จ่ายไปกับพวกอาคารบ้านเรือนที่พักที่อยู่ที่อาศัยพวกนี้มันก็มีอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยกับการบริหารการเงินนะ ดึงหน้ามาแปะหลัง ดึงหลังไปแปะหน้าค่อนข้างที่จะมีความกดดันอยู่พอสมควรนะครับ หาคนพึ่งคนอาศัยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนั่นแหละ แม้แต่คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะจุกจิกกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งด้วยแล้วนะครับ คู่ไหนที่ยังอยู่ด้วยกันยังไม่นานเนี่ยไอ้พวกปัญหาหึงหวงเนี่ยมักจะมีเข้ามาอยู่บ่อยมากเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ มีปัญหาปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง มันก็เป็นเหมือนกับกรรมที่คอยตามติดราวีกันไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละครับ นั่นก็คือช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะ แต่พอตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมปี 65 เนี่ยนะครับ เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม นู่นปีหน้าเลยปี 66 เลยนะครับ พระราหูท่านก็จะย้ายออกจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะ ประเด็นที่1เลยนะครับ เรือนสุภะก็ไม่มีอริแล้ว อุปสรรคติดๆขัดๆก็จะหมดลงนะครับ และประเด็นที่2นะครับอริตกมรณะ พวกปัญหาต่างๆที่เคยมีมานะที่เคยแบกเก็บเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้เนี่ย มันก็คงจะถึงเวลาจบลงแล้วนะครับ ดังนั้นตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65เป็นต้นไปนะครับเวลาตั้งแต่ตี 2:24 นาทีเนี่ย พอพระราหูท่านย้ายออกจากเรือนสุภาพประเด็นแรกเลยที่ชาวกันจะสัมผัสได้อย่างเต็มๆนะครับนั่นก็คือ พวกความเครียดนะความอึดอัดความวิตกกังวลมันจะเริ่มเบาลงลดลงเรื่อยๆนะครับ ความติดขัดในหลายๆอย่างในหลายๆมุมเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายลงหรือว่ามีทางออกนะครับความขัดแย้งต่างๆก็จะเริ่มเบาลงลดลงเรื่อยๆนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ไม่เคยให้การสนับสนุนเลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นนะครับการงานจะดีขึ้นนะมีความมั่นคงขึ้นจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้การอุปถัมภ์คุณนะครับธุรกิจส่วนตัวจะเริ่มดีขึ้นปรับตัวขยับดีขึ้นนะครับคล่องตัวขึ้น การลงทุนค้าขายเก็งกำไรพวกนี้ก็จะเริ่ม มีส่วนต่างมีผลกำไรมากขึ้นด้วยมีช่องทางของ การทำมาหากินมากขึ้นนะครับ ชาวกันหลายๆท่านก็อาจจะได้ทำงานหลายๆอย่างหลายๆหน้าที่ไปพร้อมๆกันด้วย และมันก็อาจจะไม่ใช่งานหลักหรือว่าหน้าที่สำคัญอะไรนะครับแต่ว่าหากทำแบบเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมว่ารายได้มันก็เข้าดีไม่น้อยเลยนะเอาลองไปสังเกตดูได้นะครับ พวกโอกาสดีๆนะโอกาสใหม่ๆทางการงานจะเข้าสู่ชีวิตของชาวกันมากขึ้นนะครับ ประตูแห่งการงานจะถูกเปิดออกกว้างขึ้นนะโอกาสจะมีเข้ามาเยอะขึ้นยิ่งด้วยแล้วนะครับพออริมันตกมรณะเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคิดเรียนเขียนอ่านหรือแม้แต่การวางแผนต่างๆก็จะมีความประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เหมือนกับช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมานะสามารถที่จะทำงานใหญ่ได้แล้วนะมีคนสนับสนุนความรักความสัมพันธ์ภายในบ้านก็จะดูดีขึ้นนะครับคู่ครองให้การสนับสนุนคู่ครองจะนำโชคนำสิ่งดีๆนำโอกาสทางการงาน เข้ามาสู่ตัวคุณนะครับรวมถึงความสำเร็จต่างๆด้วย อีกทั้งการที่พระราหูท่านเข้ามาหนุนอยู่ในเรือนอังคารเนี่ย ชาวกันท่านจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับจะมีคนรู้จักมากขึ้นดังนั้นงานค้างานขายหรือว่างานอะไรก็ตามที่มันมีการแข่งขันการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ต่างๆมันจะตกอยู่ที่ตัวของชาวกันเองนะครับยิ่งด้วยแล้วนะพวกงานออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับโลกโซเชียลจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะครับ การเงินจะดีขึ้นนะครับปรับตัวดีขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับถึงแม้ว่าก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ขอให้อดทนแล้วก็สู้นะครับเพราะว่าพระราหูนั้นท่านมาจากเรือนอริก็ต้องบอกว่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่ได้นะครับแรงไม่ลงงานมันก็ไม่เดินนะลักษณะอย่างนั้น แต่มันก็จะดีขึ้นหน่อยตรงที่ว่าต่อจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนลงแรงไปมันจะไม่เสียเปล่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะเป็นรากฐานชีวิตสามารถที่จะ ลงทุนแล้วเก็บกินผลกำไรในระยะยาวๆได้คือหวังผลในระยะยาวได้นั่นแหละครับต่อจากนี้ไปหลายคนก็จะมีเกณฑ์ถูกชักชวนให้ไปทำงานทางไกลนะครับจากเพื่อนจากคนที่รู้จักนั่นแหละและก็การโยกย้ายเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานที่มันก็จะนำพาให้ตัวคุณนั้น ได้ไปเจอกับโชคได้ไปเจอกับโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะได้ไปเจอหุ้นส่วนการค้าการลงทุนใหม่ๆรวมไปถึงคนโสดก็อาจจะได้ไปเจอเนื้อคู่ด้วยนะครับ และยังมีโอกาสที่จะได้รับโชคจากการสูญเสียของผู้อื่นด้วยอย่างเช่นนะ ในบริษัทที่ทำงานที่คุณอยากจะเข้าไปทำนะแต่ว่ามันยังเข้าไปไม่ได้สักทีแล้วจู่ๆมีคนออกนะครับจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแล้วตำแหน่งมันว่างพอดีแล้วคุณก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับหรือไม่ก็ อาจจะมีคนเซ้งร้านนะครับ ย้ายบ้านพวกนี้ใน ราคาร้อนๆเงินเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้มาครอบครองในราคาเบาๆได้เช่นกันนะครับ และยังรวมไปถึงพวกเงินประกันภัยต่างๆนะครับหรือว่าเงินเกี่ยวกับ ประกันสุขภาพอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันก็มีรวมอยู่ในนั้นด้วยปัญหาหนี้สินต่างๆก็จะเบาลงด้วยนะครับใครที่ปวดหัวเรื่องหนี้เรื่องสินในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมานั้นนะครับมันก็จะเบาลงลดลงนะครับสามารถที่จะควบคุมได้เพราะว่ามันมีรายรับไหลเข้ามากขึ้นก็เริ่มที่จะเคลียร์ได้นะครับเริ่มที่จะปิดได้ไปเรื่อยๆนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับพระราหูท่านก็คือพระราหูแถมยังอยู่ในเรือนมรณะก็คือทูตสถานภพอีกสิ่งที่ต้องเฝ้าระมัดระวังมันก็มีอยู่เช่นกันนะครับแต่ดีหน่อยตรงที่ความเสียหายนั้นมันไม่ถึงตัวโดยตรงนะครับมันแค่เฉียดๆให้ระมัดระวังนิดหน่อยผมก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรนะครับก็น่าจะปลอดภัยอยู่มาดูกันนะจุดที่1พระราหูเนี่ยท่านอยู่ในเรือนของพระอังคารนะครับเขาก็เป็นเรือนคู่ธาตุกันแล้วพระอังคารท่านก็ถึงสหัชชะด้วยนะครับ สหัชชะนั่นก็หมายถึงสังคมผู้คนนะครับบุคคลที่2ที่3บุคคลใกล้ตัว ให้ระมัดระวังบุคคลภายนอกจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือว่าเสียหายเสียชื่อเสียงได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการหยิบยืมเงินหรือไม่ก็เซ็นค้ำประกันอะไรก็ตามให้ระมัดระวังให้มากๆนะครับโอกาสจะเกิดความทุกข์ใจจะเกิดความเสียหายจะเกิดความเดือดร้อนนะครับมันก็มีจากเรื่องราวเหล่านี้อยู่เช่นกัน ยิ่งด้วยแล้วนะโดยเฉพาะญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนี่แหละสำคัญผมไม่ได้บอกว่าห้ามช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับแต่หากจะช่วยเหลือมันก็ต้องมีขอบเขตของมันเท่าที่คุณรับไหวเท่าที่คุณปลอดภัยนะครับหากอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาขอร้องมากซะจนเกินความเกรงใจเนี่ยมันไม่มีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจที่จะช่วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับเงินอยู่ในมือคุณสิทธิ์อยู่ที่คุณจะให้มากให้น้อยหรือตัดสินใจยังไง มันก็ดีอยู่แล้วนะครับหากเขาไม่พอก็ให้เขาไปหาเองจริงๆชีวิตใครคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเองนั่นแหละครับแม้แต่เวลาที่คุณลำบากก็อย่าคิดว่าเขาจะช่วยคุณง่ายๆเช่นกันให้นึกข้อนี้เอาไว้จุดนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค้ำประกันนะจุดที่2พระราหูเข้าสู่เรือนมรณะก็ระมัดระวังปัญหาสุขภาพนั่นแหละครับโดยเฉพาะ โรคลมโรคความดันนะวิงเวียนปวดหัวไมเกรนพวกนี้ นะครับก็อาจจะมีเกิดขึ้นมาได้โดยเฉพาะหากเกิดปัญหาความเครียดจากการถูกหลอกถูกโกง อย่างเช่น ประเด็นที่1ที่บอกมานะครับหากมีปัญหาเหล่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะปวดหัวมากเลยและอีกอย่างหนึ่งนะสุขภาพทางเครื่องเพศช่วงล่างอวัยวะสืบพันธุ์พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับ ชาวกันที่ยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่นะนักเที่ยวนักดื่มก็ต้องป้องกันให้ดีๆนะจ๊ะ หรือไม่ก็อาจจะมีความเครียดนะครับคิดมากวิตกกังวลไปกับปัญหาสุขภาพของคนภายในบ้านในครอบครัวก็มีด้วยเช่นกันนะครับ มีคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ จึงอาจจะ ยังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลายๆสาเหตุที่คุณยังคงต้องแบ่งเงินบางส่วนเข้ามาช่วยเหลือทางบ้านอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะชาวกัน ผมมองว่ามีดีมากกว่าเสียงานนั้นดีขึ้นเงินนั้นก็ดีขึ้นนะครับ สามารถบริหารดูแลได้ดีขึ้นความรักดีขึ้นนะคู่ครองจะนำพาโอกาสนำพาโชคนำพาราบเข้ามาสู่ชีวิตคุณคนโสดก็จะมีคู่ด้วยนะคนมีคู่คู่ครองก็จะสนับสนุนให้การส่งเสริม ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกโดนโกงเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายหรือว่าการลงนามในเอกสารสัญญาถ้ามันมี ข้อผูกมัดในระยะยาวๆนั่นแหละครับแนะนำนะครับหากช่วงไหนเงินเข้าดีมีรายได้มากนะครับถ้าเป็นหนี้หรือว่า มีภาระหนี้สินอยู่ก็ให้รีบเคลียร์นะครับเคลียร์มากเคลียร์น้อยไม่เป็นไรขอให้รีบตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้ว หนี้สินมันจะเบาบางลงไปได้เยอะเลยนะครับอย่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะโดยเฉพาะการร่วมหุ้นลงทุนนะครับ เพราะโดยส่วนตัวคุณนะพระราหูท่านให้คุณดีอยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะ ทำไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนอะไรก็ตามไม่มีปัญหาแต่ถ้ามีหุ้นส่วนนะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้เพราะว่าปัญหามันจะนำมาจากบุคคลที่2ที่3เป็นผู้นำเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับเป็นความเดือดร้อนที่คนอื่นนั้นนำพาเข้ามามอบให้จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับและอีกเรื่องก็คือสุขภาพของคนในบ้านนั่นแหละโดยเฉพาะ ท่านไหนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับที่มีอยู่ในบ้านก็ขอให้ดูแลสุขภาพท่านอย่างใกล้ชิดก็แล้วกันนะครับ เอาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับชาวกัน ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ กับทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดวิวนะครับ ยอดแชร์ยอด Subscribe ติดตาม ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับ คุณความดีงามแต่เก่าก่อนที่สั่งสมมา ก็ขอให้คุ้มครองภัยสิ่งไม่ดีอย่าให้ได้ผ่านพบเจอ ขอให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้มีสติให้มีปัญญานะครับ มีความเฉลียวฉลาดทันคนทันเล่ห์เหลี่ยม กลโกงของสังคม และสุดท้ายก็ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้คล่องมือนะครับ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง หากแม้แต่ปรารถนาในทรัพย์สินของมีค่าใดๆ ก็ขอให้สมดังตั้งใจหวังนะครับ สวัสดีครับ